ฟังแล้วขนลุก ย้อนฟังผู้ปั้นศิลปินดังพี่ไผ่พงศธร ออกมาพูดความรู้สึกถึงน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่เคยเจอแบบนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เลยว่ายังบอกกับพี่พัชระอยู่กับพี่สามีว่า มันเป็นไปได้ยังไง ซึ่งเฮาอยู่ในวงการ เฮาสัวสิมาอยู่จุดนี้ได้เนาะ จากสิว่าเฮาปั่นไผมาเนาะสัวสิเดินทางมาฮอดมือที่คนหุ่มล้อมหรือว่าคนฮัก น้องสิมันใช้เวลาเป็น10 ปีเนาะ
แม่น
แต่เนี่ยเฮาก็อยู่ในวงการอยู่แล้วเฮาก็เบิ่งทุกอันอยู่แล้วเบิ่งหมอลำทุกคณะเบิ่งหยังแต่ว่าวันที่ดูจากน้องมาอยู่หลังเวทีมา screen test น่ะ ผ่านไปอีกเดือนเดียวแหมเอ้ายังอุ๋งอิ๋งเอ้าตอนแรกเอ้าอุ๋งอิ๋งคนคือกรีดตอนแรกคิดว่า อุ๋งอิ๋งลูกทักษิณไปหาเสียง
อืม
ก็ว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งนั่นน่ะ
แม่น ครับ
เอ้าอุ๋งอิ๋งลงไปคณะหมอลำเพลงอย่างวางสินะ
แม่น ดังดังช่วงเดือนแรกๆเพิ่นก็คิดว่าเป็นอุ๋งอิ๋งนะ
เออ
เพิ่นถามอ้ายอยู่หน้าปั๊ม มันดังตอนใด
ดังตอนไหน เราดังว่ามันดังดังดังมักย่องครับดังประเภทที่ว่าเอ้า คือจังเสียมันต้องทุนคือตายอรไทยเด้
แม่นครับ
ถ้าตายอรไทยมาแล้ว
ผมว่าจังซั่นเลย ผมว่าจังซั่นเลย
ซึ่งมันใช้เวลาแค่น้องมา screen test แค่หลังเวทีแค่เดือนเดียวก็เลยยองก็เลยคุยกับโชคว่าป้าโชคบอสโจแม่งโคตรเก่งเลยนะ
แม่น
อันถ้าว่าเฮาเว้าเรื่องการทำงานเนาะ
แม่น
ถึงเฮาบ่ฮู้ว่าเรื่องแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคนที่สิฮักเด็กน้อยคนหนึงได้เนี่ยรุ่นอายุเนี่ย
อืม
มันบอกความบอกอีหยังบางอย่างก็คือหมายความว่า มันต้องบอกถึงเรื่องราวที่คุณเคยฟังเขามาเป็น10-20 ปีแล้วนะ เขาไอ้แฟนคลับเขาน่ะ
อืม
เดือนเดียวแหม เสียเฮาอยู่จังไดล่ะเอาบัดนี้เสียเฮาคิดว่าจังไดเอาเดือนเดียวมันคือหยัง เอาแม่นบ่อ้าย
ทุกมื้อนี้ก็พากันมองหน้าแบบงงคือกันเด้งง
สมัย
ไวมาก
ตะกี้เนาะสมัยไอ้ตายเอกพล
เออ
ไอ้สอนสามคน
เออ
4,500เฮาก็ท้าไปตะล่อนตะล่อนเนาะตะกี้คู่หลา
ครับ เออ ครับ
สาวน้ำยืนแม่นบ่ล่ะ
อ่าครับ
คือแบบเดียวกันก็เจ้าเฮ็ดยกแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่ตะล่อนน่ะรถ เก๋งคันเก่าๆเจ้า
ครับครับ
เฮ็
ตะกี้แม่น
ครับ
ดไผเฮ็ดไผบ่แม่นเฮ็ดยก
บ่ล่ะ
เฮ็ดไผเออเฮ็ดไผ
เออ แม่นเออ กว่าสิดังเนาะ
ซึ่งถ้าบอกว่าโลกโซเชียลทุกคนกับโซเชียลได้อย่าลืม
ครับ
ทุกคนก็โซเชียลเหมือนกันนะ
แม่น แม่น
ถ้าจะบอกว่ามันยุคของโลกโซเชียลมันแมนอยู่แต่ว่าคนอื่นกับโซเชียลคือบ่ปานนี้นะ
แม่นครับ
บ่สงสัยบ่
สงสัยอยู่
ผมเชื่อเลย
แต่
ผมบ่สงสัย
อ่า
เสือ
ผม
แม่นบ่
ผมนี่ผมอยู่กับแทบจะอยู่นำกันแทบทุกมื้อวะ เป็นคนถ่ายคลิปถ่ายหยังตั้งแต่มามื้อแรกมาจนแบบ
อืม
ถ่ายให้บอลน่ะผมยังมีความรู้สึกเหมือนเดิมเลยแบบ คือสงสัยอะว่า
อืม
อีหยังเพิ่นคือ ไหวแท้เพิ่นคือแบบ นั่นแท้
นั่นเห็นบ่ขนาด
แต่ว่าเป็นโลกโซเชียล มันก็แม่นอยู่ครับ
นั่น
แต่ว่า
เห็นบ่คำถามเดียวกันเลย ข้อสงสัยเดียวกันเลยเห็นบ่
แม่น
น่ะ
มันผมว่ากับนั่นแหละ <laughs> สิ่งที่เขาเชื่อแต่ว่าเฮาก็เว้าไป เฮาก็ต้องคิดว่าสิ่งที่คนเชื่อมันก็มีแม่นบ่บ่เชื่อก็มีแม่นบ่ครับเฮาก็ขออยู่กลางซะ
ครับ
แต่ว่าในความรู้สึกเฮาเชื่อแน่นอนล่ะ
คือตามหลักวิทยาศาสตร์นะคนมันสิดังภายในเดือนเดียวขนาดนี้มหาคลื่นมหาชนขนาดนี้มันยาก
เนี่ย
ถ้าไม่มีความเชื่อนะ ถ้าไม่มีเรื่องลี้ลับ หรือถ้าไม่มีอะไรบางอย่างนะ
แม่น
ไม่มีบ่มีทางเป็นไปได้ครับ
แม่น
ครับ
แต่นี่มันเป็นไปแล้วแสดงว่าเฮาจากบ่เชื่อเฮาก็ต้องเชื่อเด้ แล้วแต่มาบอกเลขคืออีกบาท
อืม
เอางวดนี้อีก7117อีกบาทอายุเธอน่ะเห็นบ่
สวัสดีพี่น้องสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ <laughs> ยังไม่ทันได้สวัสดีฝ่าวน้ำอายไง อันนี้คือเอาสวัสดีพี่โยกกันสวัสดีพี่โยกครับผม
เอาสวัสดีเอา
อันนี้คือพี่ชาย
ครับ
ที่เคยอยู่น้ำกัน ผู้ที่ปลุกปั่นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยครับพี่ไผ่พงศธรนะครับ ผู้จัดการ
อันนี้ไล่สดบ่
บัว
โอ้
คลิปครับ
เฮ็ดเอาเงินคือกัน
ฮะ
ต้องถาม FC ต้องถาม FC ว่าเคยได้เบิ่ง YouTube
ครับ
ซุปเปอร์สแต็ก
ซุปเปอร์สแต็กนี่แหละครับ ตัวจริงเสียงจริง
ตอนนี้เพิ่นเศร้าปั่นนักร้องแล้วครับ
ครับมาหารอกินตับ
เพิ่นมาสแต็กอย่างเดียวครับตอนนี้
หาสแต็กครับหมองไหนมีตับคนสิไปเด้อครับ
โอ้กินตับคนนะครับเราบ่
ตับคนเหรอ
กินตับเล็กหน่อยกินใส่เล็กหน่อยครับแต่ว่าขี้เล็กหน่อยเราบ่กิน
กิน
เอากินด้วยกัน
ว่ากัน
กินอยู่ อันนี้อาจารย์โชคชัยศิลาลักษณ์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สบายดีครับ สบายดีครับ
นักแต่งเพลง
FC
ดังหลายๆผลงานเพลงเนาะสีฮีน้องบอเตยล่านาเฟส
เป็นว่าชีแห้งแกะ
ฮะ
หัวมา
ผัวมาผัวมาเหรอฮะนี่โอ้ยมันจะพี่พรถึกใจครับมีแต่เพลงเราหลอก
ครูแน่ล่าสุดนะครู
ครูรู้
อ้าว
เฮ้ยบัดนี้ เพลงผู้ใดไอ้
เออครูรูอะไรไปเบิ้งเบิ้งรถ
ครูรู้เอ้าพี่น้องครูรู้เด้อพี่น้องเด้อครูรู้
เพลงใหม่ๆเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อฟังแล้วม้วนม้วนม้วน
ครับ
ครูรู้
ครับ
ไอ้ยกโลข้อแห้งไม่หิวน้ำ
ซุปเปอร์สแต็ก
จังนาทีละ6 นาทีละ บอกตอนนะจักบอกตอนนะจัก3 นาที
ให้มันได้จักนาที
8 นาที
ก็คือก็ฝากไปถึงแฟนคลับอันนั้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
ครับ
และของน้องอุ๋งอิงนะครับจะได้ก็ฝากยกหลุยน้ำเนเด้อ
ครับ
ครับ <laughs> เอ้ยไปยังก่อน
โอ้ยแมน
ซุปเปอร์สแต็ก
สแต็ก
เออบ่ต้องเขามากดไลค์บ่ต้องเขามาคอมเมนต์
คือว่า
บ่ต้องกดติดตาม
คือว่าสันบัน
มันเป็นตะย่าน
เป็นตาย้าน
กดหักใส่อย่างเดียว
กดหากใส่อย่างเดียวครับ
เออ
กดหักใส่ในเด้อ
กดหักใส่ <laughs> มีปุ่มหักใส่ติ
มีทั้งแฟนเพจแล้วYouTube นะครับมีทุกช่องทางเลยนะครับ
ครับ ชื่อเดียวกันบ่อ้ายซุปเปอร์
แม่ซุปเปอร์สแต็ก
ซุปเปอร์สแต็กทั้งเพจทั้ง YouTube
ครับเห็นอยู่ใส่กระหักใส่ได้ทุกหม่องครับ
สร้างว่า <laughs> นี่แหละครับที่พี่น้องเห็นงึดทั้งงึดทั้งถึง พี่น้องก็เคยมาบอกหลายคนได้ว่าอุ้ยเพิ่นนี่คือกินคักกินแน่แท้บ่ได้แท้อายผมได้ผมบ่ปาก
โอ้บ่กล้าบอกเขาเนาะอายเนาะ
บ่กล้าอยู่เขาก็เว้าย่องกันล่ะคือเฮ็ดดีแท้ว่าซั่นผมก็บ่ปากเขาสิว่าผมอวดเนาะว่ามีพี่ชายเก่งปานนี้เนาะ
เออเออเออเก่งซะติอย่าเก่งมือหลังเจ็บโตเด้อมือหลังเก่งนี่แหละความเก่งมันว่าบอกพวกทหยอนบอกว่าเจ้าก็อย่าเก่งหลายคันเก่งมันเจ็บโตมันแดงกัดเป็นหมื่นเนาะ
โอ้
ก็เจ็บแล้วเนาะ
เห็นเราหยุมด้วยเชียเนาะ
เออ
เรายังกินเสื้อแต่มากัดอยู่ที่
เขานี่โตสองโตก็ไม่แห้งเลยเดียวครับ
องค์อิงเอ้ยอ้ายซัวสีอันลุงซัวสีอันมีคนเห็นคลิปลุงเนาะ
ครับ
ทรมานขนาดเด้
ครับ
มดแดงต้องกัดเป็นหมื่นเป็นล้านเด้
เออ
ของโตยังมานั่งหลังเวทีมื้อเดียวผ่านมาบ่มไว้เดือนเดียวดังซ้ำมานี่สู้ต่อไป
สู้ต่อไปนี่นะครับ
ยอดครับ
อายก
สุดยอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจ
อายก
เออ
เว้าถึงกล่าวถึงครับน้องอุ้งอิงอีหลาอุ้งอิงแล้วก็บอสโจนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ โอเค ขอบคุณพี่หยกครับ
ครับ
ครับพี่น้องฟังแล้วมีความรู้สึกกันว่าจังใดแน่นะครับผมเนาะหลายคนอาจจะเคยเบิ่งคลิปนี้แล้ว แต่หลายคนอาจจะยังบ่เคยเบิ่งคลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นคลิปจากทางช่องบ่าวเอกรัตนบุรีพี่น้องสัมภาษณ์ทางอาจารย์ยกนะครับผมเนาะทางพี่ยกผู้ที่เคยปลุกปั้นทางศิลปินดังนั่นคือพี่ไผ่พงศธรได้เว้าถึงอีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะในคลิปนี้ เพิ่นก็ยืนยันเนาะครับผมเนาะไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน ขนาดพี่ไผ่พงศธรยังใช้เวลาเป็น 10 ปีพี่น้องจังมี FC แฟนคลับ ต่างกันกับอีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะใช้เวลาแค่บ่กี่วันแค่บ่กี่เดือนพี่น้องกลับมีแฟนคลับ FC ห้อมล้อมมีฐานแฟนคลับ FC แล้ว อันนี้เพิ่นจะมองว่าเป็นเรื่องแปลกพี่น้องซึ่งมันเกิดขึ้นได้ยากมาก หลายคนบอกว่าอีหลาน้อยเฮาคือหนึ่งในล้านคือหนึ่งใน10ล้านเนาะครับผมเนาะที่เขามาในวงการแล้วดังเลยและมีฐานแฟนคลับ FC ที่พร้อมสนับสนุนพร้อมที่จะคอย support แบบนี้นะครับผม พี่น้องเบิ่งแล้วมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้บ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เบิ่งคลิปนี้แล้ว พิจารณากันเบิ่งนะครับผมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมความเชื่อไผความเชื่อมัน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม